ครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับ ครับเรียนเชิญคณะแรกนะครับจากคณะของสบจสมคิดมากวงศ์นะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับถวายรูปเดียวเลยก็ได้ครับถวายรูปเดียวเลยก็ได้ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณสบจสมคิดมากวงศ์นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน จังหวัดนนทบุรีไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับจากเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์นะครับโดยนายกสิริพัฒน์หล่อประชา นายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์พร้อมคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์ โดยนายกสิริพัฒน์หล่อประชานายกเทศมนตรี ตำบลสว่างอารมณ์พร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาล ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับผู้ใหญ่รัตดาผลจำรัดนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลบ่อยาง ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ผู้ใหญ่รัตดาผลจำรัดครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณผู้ใหญ่รัตดาผลจำรัดนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ที่สี่ตำบลบ่อยาง พร้อมทั้งอสมหมู่สี่บ้านคลองแบ่งนะครับในนามของคณะเจ้าภาพ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับคณะต่อไปครับจากครอบครัวคุณสุวินเลิงเกษตรกิจครับ ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวคุณสุวิน เลิงเกษตรกิจไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับคณะต่อไปครับจากครอบครัวคุณพานุนักขราจารย์ครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวคุณพานุ นักขราจารย์จากบ้านดอนเพชรไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับคณะต่อไปครับจากครอบครัวคุณพ่อเงินสุวรรณกิจครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวคุณพ่อเงิน สุวรรณกิจไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับคณะต่อไปครับจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดดอนหวาย ครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดดอนหวายครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดดอนหวาย ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับคณะต่อไปนะครับจากครอบครัวคุณแม่ทองสุขขันทองคำจากบ้านดอนเพชรครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวคุณแม่ทองสุขขันทองคำจากบ้านดอนเพชรไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับจากครอบครัวคุณแม่ลำดวนสุวรรณกิจครับจากบ้านดอนเพชรครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวคุณแม่ลำดวนสุวรรณกิจจากบ้านดอนเพชรไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับเรียนเชิญคุณจันทร์คุณสมชายพร้อมครอบครัวครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคุณจันทร์คุณสมชายพร้อมครอบครัว ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับอสมหมู่สองบ้านวังตะเคียนครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณอสมหมู่ที่สอง บ้านวังตะเคียนไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับเรียนเชิญอสมหมู่หกนะครับบ้านหนองสแกครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณอสมหมู่ที่หก บ้านหนองสแกไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับเรียนเชิญผู้ช่วยเทียน ชิวโชตินะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณผู้ช่วยเทียนชิวโชติ ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับเรียนเชิญสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจเขตสองครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลสว่างแจ้งสบายใจเขตสองไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับสมา เพื่อนเพื่อนสวนะครับสวรุ่นสองครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณเพื่อนๆสวรุ่นสองไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับเรียนเชิญเพื่อนสวรุ่นเจ็ดครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณเพื่อนสวรุ่นเจ็ดไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับเรียนเชิญคณะกรรมการชุมชนบ้านดอนใหญ่ครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคณะกรรมการชุมชนบ้านดอนใหญ่ ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับเรียนเชิญครอบครัวคุณแม่จำลองเกตเดชอุดมครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวคุณแม่จำลองเดชอุดม ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับจากสมาคมชาวภารกิจสงเคราะห์ลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาสว่างอารมณ์ ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณสมาคมชาวภารกิจสงเคราะห์ ลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสว่างอารมณ์ ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับคณะอสมหมู่ที่เก้าบ้านหนองแว่นตำบลบ่อยางครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคณะอสมหมู่ที่เก้าบ้านหนองแว่นตำบลบ่อยาง ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับและคณะสุดท้ายนะครับจากครอบครัวมากวงนะครับ โดยสามีนะครับบุตรธิดาหลานๆนะครับของ คุณแม่ฉลองมากวงนะครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคณะเจ้าภาพร่วมทุกคณะนะครับ ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับขอทุกท่านนะครับได้เตรียมน้ำนะครับเพื่อกรวดน้ำแผ่เมตตา เพื่อที่ส่วนบุญกุศลนี้ไปแก่คุณแม่ฉลองมากวงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ